สวัสดีจ้าพี่น้องก่อนอื่นขอโทษขออภัยด้วยจะได้แม่มิลาค่าแต่ยากเนาะจ้ะเนาะค่าแต่ยาก บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง แต่ว่า ลาวสตาร์เข้าทุกวันทุกวันเนาะพี่น้อง พี่น้องเขามาทางไลน์ก็ได้ส่งให้ส่งให้ทุกวันละจ้ะเฮ็ดกระดาษแบบนี้ส่งไปให้ทุกมื้อค่าแต่ยากพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันทุกวันคือเก่าเด้อจ้ะเด้อเข้าดีดีแม่นลาวสตาร์เข้าทุกวันปังทุกมื้อทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าของวันที่ยี่สิบหกนี่ส่งไปทางไลน์พี่น้องวิ่งรูดที่หนึ่งกับเจ็ดรอรุ่นวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออกเก้าเจ็ดหนึ่งว่าสั่นพี่น้องห้าหนึ่งล่างว่าสั่นบนเก้าเจ็ดหนึ่งมีตัวนี้มีตัวนี้มีตัวนี้ ของเพิ่นหนึ่งเจ็ดของแม่มิลาเป็นเจ็ดหนึ่งอันนี้ล่างนี่ นี่ส่งไปทางไลน์ไอพี่น้องเนาะเพราะว่าค่าแต่ยากพี่น้อง อัน กับบ่หลายคนดอกหกเจ็ดคนทางไลน์เด้อจะเด้อที่ขอมานี่นี่ส่งถ่ายรูปแซะแซะไปอันนี้ล่างอันนี้บน เพราะว่าฟ้าวรีบหลายแต่ละมือมีตั้งแต่ยากนะพี่น้อง อันนี้เท่าใดตัวเดียวกันคือเก่าได้อพี่น้องหลายๆคนมีสูตรน้ำแม่มิลาได้ตัวเดียวกันคือเก่าอันนี้ล่างเพิ่นมันออกห้าห้าของแม่มิลาบ่เข้าเด้อแต่เด้อล่างบ่เข้าแต่ว่าหนึ่งเจ็ดตัวนี้ไปเข้าอยู่บนเพิ่นเขาวิ่งรูดตรงนี้เนาะแต่เนาะทำรุ่นต่อของวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะของวันที่ยี่สิบห้ากับเข้าเนาะแต่เนาะยี่สิบสี่กับเข้าเฮ็ดทุกวันส่งทุกมื้อพี่น้องส่งไปทางไลน์พี่น้องทุกมื้อพี่น้องผู้มีสูตรเป็นของตัวเอง พี่น้องทางลพบุรีเนาะได้เต็มเต็มทุกวันละจ้ะ เพิ่นทักเข้ามาทางไลน์แต่หลายมื้อละเอาสูตรให้เพิ่นไปเฮ็ดเอาแล้วก็ ส่งวิธีทำให้แล้วก็ เอา ถ่ายถ่ายรูปแล้วก็ส่งทางไลน์เนาะจ้ะเนาะผู้มีไลน์แม่มลาก็สิได้นำกันทุกวันคือเก่าสำหรับลาวสตาร์อันนี้ล่างอันนี้บนมื้อนี้เฮ็ดคลิปว่างจากน้อยก็สิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชม เฮ็ดออกมาก็สิเป็นจังซี่ล่ะของวันที่ยี่สิบเจ็ดสูตรคำนวณบนแต่หลักสิบหลักหน่วยสิบได้แปดได้สองได้สามหลักหน่วยได้หกเจ็ดแปดว่าซั่นแม่มิลาจับคู่ จับเลขติดแปดเนาะจ้ะเนาะ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด สองเจ็ดเอาไว้สี่คู่ตัวชอบแม่มิลาวิ่งรูดบนล่างจะวิ่ง รูดบนล่าง อยู่ที่แปดแล้วจ้ะเนาะ แม่มิลาจะเอาเลขแปดแล้วจ้ะเด้อนี่มันสิชนกันนี่แปดหกแปดเจ็ดแปดหก แปดเจ็ดว่าสั่น จับคู่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์หกแม่มิลาจะชอบเลขติดศูนย์ว่าสั่นแต่ว่าจากที่มาบ่เนาะจะเนาะตรงนี้แต่ว่าเอาเลขติดแปดไว้เอาแปดกับหกเนาะแต่เนาะมือนี่เอาแปดกับหกวิ่งรูดบนและล่างก็สิเป็นประมาณนี้แม่มิลาเอาอยู่จุดนี้จุดนี้มันชนกันก็สิเอาอันนี้กัน หลักหน่วยอันนี้กับบันหลักหน่วยว่าสั่นอันนี้บันหลักสิบหลักหน่วย นี่แม่มิลาก็ชอบเลขแปดกับเลขหกว่าสั่นพี่น้องเอาจะเอาห้าน้อยลงให้ได้จะได้เล่าพัฒนากับเขาเนาะแต่เนาะสอนตั้งแต่ผู้ทักมาทางไลน์ทุกวันทุกวันช่วงแม่มิลาหยุดเนาะกับเขาทุกมือสำหรับอันนี้เนาะลาวสตาร์ก็คือเป็นแนวทาง สูตรนี้เขาดีเดินดีคักพี่น้อง เอาประมาณนี้จ้ะพี่น้องขอให้แห้งปังปังรวยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆทุกวันจ้า